สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแต้มพารวยสิพาไปติดตามตัวเลขกับคุณพ่อไสวเด้อครับได้ยินข่าวว่าถูกมาแล้วสองงวดซ้อนนะครับ งวดนี้คุณพ่อไสวก็มั่นใจหลายครับ ได้มาอีกแล้วว่าซั่นฟันธงเลยครับงวดนี้ว่าซั่นส่วนตัวเลขสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวบ่าวแต้มสิพาไปติดตามตัวเลขกับคุณพ่อไสวเด้อครับ เด้อก่อนสิไป ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแต้มในเด้อครับ ไปพ่อใหญ่ไสวถาอยู่พุ่นล่ะครับ
สวัสดีครับ คุณพ่อสวัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อไสวครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อไสวครับ
ฝัน ฝันแม่นแห้งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
โอ้ย
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะซื้อให้ FC เบิ่งเด้อค่ะ
อืม
คุณพ่อ
มันบ่แม่นว่าเขาแต่งวดที่ผ่านมาได้ต้องมี 3 ดาวแต่ก่อนที่แอดมินจะมาทายนี่พ่อเราก็บอกสองเก้าแต่ว่าเพิ่นไปเสี่ยงโชคกันนะแต่มือเขาก็บอกว่าซื้อเก้าสองลำเนี้ยบ่เอาเพิ่นว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าเป็นหยังจังมักเป็นเลขตัวกลับเนาะของพ่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
บอกสองเก้าออกเก้าสองบอกหนึ่งเก้าออกเก้า
สอง
เก้า
เออ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอนเลยนะล่ะ
อือสองสามงวดซ้อนว่าซั่น
แต่ว่าซื้อก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
สองสามงวดซ้อนเนาะครับคุณพ่อเนาะ
เออ
ครับผม
อืมเอาละครับผมกะงวดที่ผ่านมากะมี
ครับพี่ครับมาพี่ครับ
FC เนาะเพิ่นมีโชคมีดวงครับ คุณพ่อไสวครับ ผมเพิ่นก็ได้ฝากมาให้คุณพ่อซื้อยุกซื้อยานี่แหละครับ ผมซื้อกาแฟอาอมตินเนาะเป็นเงินจำนวนบ่หลายดอกครับ แต่ว่าก็ขอบบุญขอบคุณเด้อครับ ผมขอบคุณแทนคุณพ่อสมัยเด้อครับ FC เพิ่นฝากมาให้โอ้จักซื้ออีหยังล่ะซื้อเพิ่นก็ได้เนาะมันโดนแล้ว ฝากมาไว้โดนนั่นล่ะแต่พอเที่ยงเพิ่นได้เดินทางมาก็อาจจะมอบให้คุณพ่อไสวอ่ะเนาะพ่อเนาะ
อืม
นี่ครับผมขอบคุณขอบคุณเด้อครับผม
ครับขอบคุณครับครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สาธุสาธุให้รวยๆมันๆอีกงวดวันที่ 16นี่ครับ
งวดนี้ FC ท่านที่ฝากเงินมาให้ให้ถือสามตัวเด้อพ่อพ่อมันฝันดีแห้งอีกแล้วครับผม
เออ จะว่าเดี๋ยวอยากให้ถืออยู่หรอก
ฝันดีต่องวดต่อวีค ฝันว่าจังไหนก็พ่องวดนี้
โอ้ยพอยอพันแล้วไปลงกรุงเทพไปพุ่นบัดโง่ขึ้นมาบานมาพอเขาไปหาเห็ดก็เลยอยากไปน้ำเขาแลนถามทางใช้ละนางทางเมื่อบานทางไปสะพุ่นมีบ่มีแล้วล่ะพ่อใหญ่เพิ่นว่าพูนทางย่างไปเจ้าของเห็นทางโอ้ยคือหมู่คือบ่ถานเนาะว่าไปเรื่อยๆโง่เจ้าของโง่กลับมาบาดนี้มาเห็น มาเห็นเห็ดนั่นอยู่ในห่มไผ่มันเป็นห่มไผ่คือห่มไผ่ป่านี่แหละ
ครับ
เออเห็ดดอกเดียวอยู่หันโอ้ยยังมาออกดอกหนึ่งก็เพราะว่า
เฮ็ดได้บ่ครับพ่อ
เออคอยก็เคลียร์เคลียร์ออกเคลียร์ใบตองออกว่าเต่าตัวนั้นมันสิมากินเห็ดอยู่ใกล้ๆกันเด้นี่ อยู่ใกล้ๆกันบ่พอคืบสำใดเต่า
เต่า สิมากินเห็ด
เต่าเออ เต่าน้อยตัวหนึ่ง
อืม
เออ
เต่ากับเต่าบ่ใหญ่
เออคอยแป้น่ะออกแล้วว่าห้าห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่ง
เออกับสี่ห้าหนึ่ง
อ๋อห้าสี่หนึ่ง
อ่าเลข เออ
ครับอีหยังก็พ่อ
สี่ห้าหนึ่ง
ห้า หาหนึ่ง
โอ้ กราบขอโทษขออภัยเด้อครับผมท่านผู้ชม
เออ ข้อยว่ามันมัน
มันอยู่ใน เขียนไหม
ห้าสี่หนึ่งกับสี่ห้าหนึ่ง
เห็ดนี่มันก็เป็นหาแล้วล่ะเต่าก็เป็นสี่
ครับ ครับผม
อืมเต่าตัวหนึ่งเต่าน้อยบ่แม่นเต่าใหญ่เด้เต่าทอนี่แหละ
ก็เลยคิดว่ามันจะเป็นหนึ่ง
เออ มันสิเป็นหนึ่งเขาก็เกียร์ไปต้องออก
อืม ครับ
เห็นเต่าหน่อยตัวหนึ่งหัว
541บ่ครับ
เต่านี่ก็สี่แล้วล่ะเปรียบเทียบแล้ว
ครับ
เต่าน้อยน้อยก็เป็นหนึ่งเออเห็ดก็หาก็มันแล้วแต่มันสิออก จับใส่นะหาสี่หนึ่งก็ได้หรือ หรือสี่หาหนึ่งก็ได้
อืม
อื
มันไปเป็นสั่น
กลับกันอยู่ในนี้เนาะครับ
ม
เออ อยู่ในช่วงนี้ละ
ครับผม
เลขนั้น
พ่อไปหยังกรุงเทพให้ถามเนี่ยก่อน
โอ้ยบ่ฮู้ยังว่าจะค่อยไปจังไดไปฮอดพูนลงฮอดกรุงเทพยังว่า ถามทางมาบ่บ่เห็นคนนำทางบ่เห็นห้วยไปที่จะย่างไปจนเมื่อย
อืม
บาดนี้ ไปพ้ออีนายหนึ่ง
บ่บ่ความหมายความหมายของพ่อนี่จะไปกรุงเทพสิไปหยังสิไป ไปหาทำงานรับจ้าง หรือว่า
บ่บ่แม่นไปหาทำงานรับจ้างจักมันมันหักคือมันเห็นอเลิศอยู่พุ่นเลย อยู่กรุงเทพเลย
อื
เออ
ม
ไปเห็นอยู่ในกรุงเทพมันแป้นมัน
ไปกองสลากอยู่บ่ครับคุณพ่อ
บ่บ่ได้ไป
นึกว่าจะไปเอาเลขอยู่กองสลาก
เออ
ครับ
มาให้พี่น้องเนาะ
ก็เลยกลับขึ้นมาไสนอทางเมื่อบ้าน ตัวถามถามอีนางพูดแล้วล่ะพ่อเพิ่นว่าเดี๋ยวเจ้าของก็ย่างออกมามาเห็นอุ้ยทางมันคือเขียวหยงๆกูสิไปทางไหนน้อวะเออ
ครับ ออกมาจากกรุงเทพแล้วบ่พ่อ
ออกจากกรุงเทพแล้ว
มาเห็นป่าเห็ดเลย
บ่บ่ทันได้ฮอดป่าเห็ดกำลังฮอดทาง อีน่ะมันว่าพูนพอทางต้องเส้นตัวนั้นเด้อมันว่า
อ๋อ ครับ
ก็มานำทาง มาฮอดเหลียวเบิ่งทางมันคือยาวแท้บ่บ้าบ่แม่นดอกเจ้าของก็เลยกลับมาบาดนี้กลับเขามาเลาะห้องมามาพ้ออันนี้ห่มไผ่เฮ็ดบ่ออกบ่นำหมู่นี่ตัวเพิ่นว่าเดี๋ยวเบิ่งผัดเห็นเห็ดดอกหนึ่งพ่นภูอยู่
อืม เออ อื
โอ้นี่เด้เห็ดว่ะก็เลย
ม
มันกดไม่ต้องออก
เอาไป
กดไม่ต้องออกก็เลยมาเห็นเต่าตัวหนึ่งอยู่ในนี่เต่าในแคมเห็ด
เอา เอาบ่เนี่ยไปถอยไปถอยไป นั่นล่ะ อ๋อ
มัน โอ้ยหมูมัวมันกินเห็ดตัวตัวเพิ่นว่า มันสิกินเห็ดตัวตัวนี่ว่าก็เลยหูเมื่อ
ครับ
เออ
โอ้แพ้พ่อเลยแปลให้เป็น541
เออ
541นี่หามาจากเห็ด
เห็ดแล้วล่ะ
เต่านี่มันมีสี่ขาก็เลยว่าคือว่าเป็นสี่คักแม่นบ่
เออเออ
แล้วก็เต่าน้อย
ก็คือ เต่าน้อยน้อยมันก็เป็นหนึ่งคันมันบ่ออกหาสี่หนึ่งจังซี่ก็มันออกสี่หาหนึ่งไปซั่นน่ะเห็ดมันเป็น
อ๋อ ให้ให้
เออกลับเอาเนื้อเบิ่งสามโตนั่นล่ะนั่น
หรือหรือว่าไผบ่มักสามตัวก็ให้ตัดเอา
เออ
ตัดเอา5115 5445
เออ นั่นล่ะ
หรือว่าอิหยังล่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
1441จังซี้ครับผม
อืม
เอาสองตัวบ่มีให้ให้ FC บ่พ่อ
หือ
สองตัวเดี๋ยวบ่มีให้ FC บ่
สองโตบ่
ครับ
มันแท้แล้วมันเห็นเท่านั้น มันบ่มันบ่มีโตสิคิดสิแปลไปได้นะมันมีเฉพาะนะหันเลย
อ๋อ ก็เอาตามเอาตามนี่ละเอาสามตัวนี่ละ
เออ เออ
พองวดก่อนมันก็ได้แค่สองตัวเอางวดนี่ละสามตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ
ให้เพิ่นได้มีเงินมีคำให้ FC ได้มีเงินมีคำอ่ะนี่ครับผมท่านผู้ชม
ที่จังว่า ว่าหันของมันคักเนาะ
ครับครับเดี๋ยวผมผมขอสรุปก่อนเด้อครับผมท่านผู้ชม
กอด กอดกอดก็เป็นเก่าเด็กน้อยก็หนึ่งเขาว่าเก่าหนึ่งแล้วเลข
เนาะ
เห็นบอกคอยบอกให้เจ้าฟัง
เขาชัดเลยเนาะพ่อเนาะ
เออเก่าหนึ่งครั้งแล้ว มันเป็นเลขล่างสำนาว่าก็เลยืบอกบ้านนี่แหละ
อ ม ครับ
เออคอยพันมาซื้อหยังมาซื้อแต่หนึ่งเก่าบาท
แน่สี่ได้หนึ่งเก้างวดก่อนก็สี่ได้สองเก้าเป็นหยังล่ะคือบอกกลับ
โอ้ ย เออ บ่ฮู้ว่าหันกับวังสองเก่ากับผู้สาวสองคนนอนเฮียงกันกอดให้แน่เพิ่นว่า
เออ
กอดก็เป็นเก่าว่านอนก็เป็นหนึ่งสาวสองคนหนึ่งสองเก่าแล้วว่าใส่รถแล้วแหละสองเก่าเก่าสองเพิ่นบ่ได้เอาโอ้ย
อันนี้ อันนี้คุณพ่อเพิ่นบอกตั้งแต่งวดมันออกสามเก้าสองกับงวดที่ผ่านมาครับผม
อืม ถ้าเบิ่งแต่มื้อแรงนะมื้อแรงฮู้โลดมื้อแรง
สามเก้าสองนั่น ครับผมสามเก้าสองคุณพ่อฝันว่ามีผู้สาวมานอนนํครับผมกอดแน่นอิงติ่งสองคน
อืม อืม
มันเลยออกเก้าสองแต่พอเราสื่อแต่สองเก้า
อืม
งวดที่ผ่านมานี่เป็นเด็กน้อยครับผม คุณพ่อเรากอดใส่เอือกไว้อีกเพิ่นว่าเด็กน้อยมันก็ต้องเป็นหนึ่งพ่ออายุหลายก็ต้องเป็นเก้าเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแต่ว่าพ่อไปซื้อแต่หนึ่งเก้าบ่ซื้อเก้าหนึ่งอีกคือเก่าแต่ว่างวดเพิ่นว่า
อืม มันจะว่ามันบ่มีโศกมันก็เลยบ่ได้
สามตัวละครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงทวนให้ฟังเนาะพ่อเราฝันว่าได้ไปกรุงเทพครับ ผมปรากฏว่าไปแล้ว
นี่เด้อครับตัวเลขของคุณพ่อไสวครับ FC ครับ แคปหน้าจอเอาไว้เด้อครับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568เด้อครับ 3 ตัวครับ 541 ครับ 541 แล้วก็ 2 ตัวครับ 51 ครับ 51 แล้วก็ 14 ครับ 14 ขอให้ร่ำให้รวยเด้อครับ สวัสดีครับ